สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องสำนักแก้กรรมกันนะคะ จากที่ไป หลายๆที่มานะคะ ไม่ว่าจะเป็น วัดถ้ำจักรพรรดิที่จังหวัดแพร่นะคะ แล้วก็ ที่วัดตรีวิสุทธิธรรมหลวงพ่อไก่นะคะ จังหวัดสุพรรณ แล้วก็ สำนักพุทธสถานคลายทุกข์นะคะ ที่นนทบุรีนะคะไทรน้อย ก็ คิดอย่างนี้แล้วกันว่า คนที่ไปปฏิบัติธรรมหรือว่าไปแก้กรรมที่นั่นน่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของ การทำไปแล้ว แล้วเพิ่งรู้ว่า มันมีโทษมีภัยอย่างเงี้ย แล้วทำให้ชีวิตน่ะไม่เจริญติดขัด แล้วก็เป็นผลร้ายต่อร่างกาย อย่างพวกทำแท้งนะคะ หรือว่ามีส่วนเกี่ยวข้องในการทำแท้งนะคะ เกิดความแค้นนะคะ เด็กก็มาลงโทษลงทัณฑ์เอาคืนกันนะคะ เห็นผลกันในชาตินี้เรื่องการฆาตกรรม พวกงูอีก พวกงูตะขาบแมงป่องหรือว่าพวกแมวเนี่ย ถ้าเราไปฆ่าเขาเนี่ย เขาจะมีความแค้นมาก แล้วก็ สามารถทำร้ายเราให้เจ็บป่วยได้ อันนี้ก็เป็นเรื่องกรรมที่ส่งผลในปัจจุบันนะคะ ทำให้เขาเนี่ยต้องเข้าไปสู่สำนักปฏิบัติธรรมเพื่อจะ อุทิศบุญ บวชปฏิบัติธรรม ส่งบุญให้เปลี่ยนภพภูมิ แล้วก็ ขอขมากรรมคลายความแค้นความโกรธอาฆาตกันนะคะ จะได้ปลดล็อกกันนะคะ ถ้าชาติหน้าฉันใดได้เจอกันอีกจะได้ไม่ต้องทุกข์มากขนาดนี้ ขนาดว่าชาตินี้ ยังโดนเต็มเต็มขนาดนี้ ถ้าเกิดว่ายังปล่อยไว้ยาวนานก็ยิ่งแบบว่า ทวีคูณนะคะ ยิ่งเจ้ากรรมนายเวรเกาะกับเรานานๆอย่างเงี้ย เขายิ่งมีกำลังแล้วก็ทำร้ายเรามากเท่านั้นนะคะ อย่างพวกสัมภเวสีเกาะอีก ถ้าเราไม่รีบเคลียร์นะคะ เขาก็จะเข้ามาแทรกถึงจิตใจเราได้ เหมือนกับ ผู้ที่ ติดอยู่ในห้วงของพญามารนะคะ โลภโกรธหลงเป็นอาหารของพญามาร คือคิดว่าเราเก่งกว่าเขา คิดว่าคนอื่นไม่เก่ง หรือว่าคิดว่าตัวเองดี คนอื่นไม่ดี หรือว่าความคิดที่อยากได้ของคนอื่น อย่างพวกที่มีฤทธิ์มีอภิญญาจิตอย่างเงี้ยนะคะ เห็นเขามีตาไฟอย่างเงี้ย ก็จะไปควักลูกตาเขา แล้วเอามาทำอะไรได้ไหม เอามาทำอะไรไม่ได้นะ แต่ว่าเป็นอาการแค่อยากได้ อยากได้แล้วก็หยิบเอาเฉยๆ แล้วมันก็เกิดโทษเกิดภัย เขาเองก็ไม่ได้มีความดีอะไร ฉะนั้นก็ มันเป็นเรื่องของ จิตข้างจิตที่มันเป็นอีกาดำอะอยู่ข้างใน คือคนที่ชอบทำแบบเนี้ยจะเป็นลักษณะของปากอีกา สังเกตก็คือตัวเขาอ่ะจะดำๆแล้วก็ปากจะเป็นอีกากายภายในนะคะ อันนี้จะเป็นลักษณะของ การขโมยนิสัยของขโมยจะเป็น กา มือเท่าใบลาน แล้วก็ตานี่ก็จะเป็นตาขาว ตาสีขาวนะคะ แล้วก็วิบากกรรมที่ไปเที่ยวขโมย ความเป็นทิพย์ของคนอื่นอย่างเงี้ย อย่าง แสงสว่างในลูกตา หรือว่าชุดที่เขาสวมใส่ หรือว่าอะไรที่มันเป็นของทิพย์อะที่เห็นแล้วอะเขาอยากได้แล้วก็ใช้มือขโมยอย่างเงี้ย แล้วในผู้ที่เหมือนกับว่ากำลังสมาธิอ่อนกว่าก็จะถูกทำลายในจิตภายใน ก็เหมือนกับคล้ายๆกับปอบนะคะ ปอบที่เข้ามากินคนเนี่ย มันไม่ได้กินที่เนื้อหนังแล้วนะ แต่มันกินที่จิตวิญญาณ พอวิญญาณเราพังร่างกายเราก็พังด้วย วิญญาณไม่มีอะไรครองมันก็พัง ฉะนั้นคนที่ไปทำลายจิตวิญญาณผู้อื่นก็เหมือนกับการฆ่าเขาทางอ้อมนะคะ ก็ จะเป็นลักษณะของอาการขโมย เห็นความสวยงามของร่างทิพย์เขาแล้วก็อยากได้อะไรเงี้ย พวกตาทิพย์ทั้งหลายก็ต้องระวังกันนะคะว่าอย่าไปแสดงอาการขโมยหรือว่าไปทำลายกายทิพย์เขา กายทิพย์บางคนเนี่ยเป็นอาการที่ว่าเป็นเทวดาอยู่ภายในแต่ยังไม่ตื่นก็มีนั่งสมาธิข้างในแต่จะตื่นได้ด้วยการปฏิบัติธรรม เข้าสู่ระบบสติปัฏฐาน4นะคะ หรือว่ากำหนดพองหนอยุบหนอดูกายดูจิตจนจิตตื่นโพ่งขึ้นมาเป็นผู้มีสภาวะตื่นรู้ค่ะ ตื่นจากความหลงก็คือ ไม่เพลิดเพลินในอารมณ์ทั้งหลาย ทุกข์ก็ไม่เอาสุขก็ไม่เอาอยู่กับสภาวะความเป็นกลาง เข้าสู่ความเป็นธรรมชาตินะคะ ก็คือรู้แล้วละ รู้แล้วคลาย แล้วก็การที่เราจะพูดนึกคิดเนี่ย มันไม่ได้ใช้ตัวจิต มันจะใช้ตัวญาณทัศนะที่เข้าไปรับรู้แล้วก็ บอกสอนเนี่ย เป็นเรื่องของญาณทัศนะ มันไม่ได้ออกจากหัวค่ะ มันพูดออกไปได้เรื่อยๆ โดยใช้ญาณทัศนะ ตัวจิตก็ไม่ใช่ของเรา ขันธ์ห้าก็ไม่ใช่ของเรา มันเกิดการพากของ อายตนะทั้งหลายแล้วอะค่ะ รูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ สามารถแยกได้ เขาเรียกว่าแยกธาตุแยกขันธ์ เหมือนกับเราเป็นผู้ดู เป็นผู้รู้ แล้วก็สิ่งที่เราพูดออกมาเนี่ย เราก็เป็นผู้ดูผู้รู้ สติเราจับได้ทันแค่ไหน เราก็จะ รู้ว่าความห่างของจิต หรือว่าความห่างของอายตนะทั้งหลายเนี่ย มันเป็นแค่สักแต่ว่ารู้แค่นั้นนะคะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราเอามาเล่าให้ฟังในเรื่องของ การที่เราจะไปสัมผัสเรื่องผู้เป็นทิพย์ต้องระวังเรื่องอะไรบ้างนะคะ วิบากกรรม แล้วการสื่อจิตหรือว่าไปหาครูบาอาจารย์บอกเราว่าเนี่ยเราติดเรื่องนี้วิบากกรรมเรื่องนี้ให้บวชให้ทำบุญอย่างเงี้ย บางคนทำได้บางคนทำไม่ผ่าน ก็มาโทษครูบาอาจารย์หรือว่าทำผิดทำพลาดเนี่ยมันเป็นเรื่องของ ฉันทะวิริยะจิตตวิมังสา คือสามารถทำได้แค่ไหน วิบากกรรมมันรุมเร้าอ่ะ บางทีทำได้แค่ 25 รอบนี้ได้แค่ 25% รอบหน้า 50% อีกรอบหนึ่งถึง 100% มันก็อาศัยเวลาแล้วก็ความพยายามนะคะ อยู่ที่วิบากกรรมจะดึงรั้งเราแค่ไหน แล้วก็เรื่องเจตนานะคะ วิบากกรรมอ่ะมันมี3ตัวใช่ไหมคะ กายวาจาใจ แล้วก็มีเรื่องของอดีตชาติ ปัจจุบันและอนาคต 3 ตัวนี้ค่ะ เป็นเหตุให้การเปลี่ยนแปลงของปัจจุบันได้ คือเรารู้แล้วอะว่า ชะตาชีวิตเราเนี่ยอาจจะอยู่ได้ไม่นาน แต่เราได้ไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าไถ่ชีวิตโคกระบือ อันนี้ก็เป็นการสะเดาะเคราะห์แล้วก็ต่อดวงชะตาได้ อันนี้ก็มีในพระสูตรนะคะ อย่างผู้ที่บรรลุธรรมหลายๆท่าน ท่านก็ยังมีการทำบุญทำสังฆทาน คือท่านก็ไม่อิ่มในบุญ แต่ท่านก็ไม่ได้แสวงหาเพื่อการสะสมในบุญ ท่านคิดว่าการทำบุญเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีก็ทำไปเรื่อยๆ สามารถสงเคราะห์ได้ก็ทำ ไม่ได้ทำเพื่อการยึดติดหรือว่าให้คนมาสรรเสริญหรือว่ามีเงินทองมากมายอะไร แต่เป็นไปเพื่อยังอัตภาพและธาตุขันธ์ได้ การกินก็ไม่ได้กินแบบมัวเมา แต่ท่านกินแบบว่า อร่อยก็กินมากหน่อย ไม่อร่อยก็กินน้อยหน่อย ถึงเวลากินก็กิน ไม่หิวก็กิน หิวก็กิน ก็เป็นลักษณะของการทำหน้าที่จิตท่านก็จะละวางแบบนี้นะคะ แล้วการที่เราไปสื่อหรือว่าไปถามครูบาอาจารย์เนี่ยในเฉพาะผู้ที่เรายังไม่รู้ แต่ว่าเราสามารถพัฒนาจิตใจเราให้รู้เองได้นะคะ โดยการปฏิบัติธรรมสมาธิเข้าสู่ฌานสี่มันก็จะมีตัวเอะตัวแยกแล้วว่า อันเนี้ยที่เขาพูดเนี่ยยังพอรับฟังได้ไหม โดยที่เราไม่ต้องไป เชื่อเขาแต่ฝ่ายเดียว แต่จะเชื่อในความรู้สึกของเราว่าอันนั้นเป็นสิ่งที่ควรเชื่อ เป็นเชื่อแบบว่าเป็นผู้มีสติปัญญายังคิด ไม่เชื่อโดยที่แบบว่าครูบาอาจารย์บอกมาหรือว่าคนนั้นบอกคนนี้บอก แต่เชื่อโดยสัมมาสมาธิสัมมาสติสัมปชัญญะของเราและปัญญาญาณของเรานะคะ ฝึกให้ได้ถึงฌานสี่และในผู้ที่เข้าถึงสมาบัติ8ก็จะแยกแยะเรื่องของพลังงาน พลังงานที่ดี พลังงานที่ไม่ดี ผู้ที่เล่นของคุณไสยจะมีพลังงานเช่นไร ผู้ที่ปฏิบัติเข้าถึงอริยธรรมจะมีพลังงานเช่นไร สามารถแยกได้โดยเป็นปัจจตังเฉพาะตนนะคะ อันนี้ก็เป็นยุคของที่เทพเทวดาเนี่ยท่านลงมาทำงานกันเยอะ การจะฝึกเข้าสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องง่ายมาก เพราะพรหมเนี่ยเขาจะได้เรื่องสมาธิเรื่องฌานกันอยู่แล้ว พอเราอยู่ในสถานที่ที่มีเทวดาเยอะ การปฏิบัติธรรมเข้าสมาธิมันจะเข้าสู่จิตนิ่ง สภาวะของ อรูปฌานก็เข้าได้ แต่ควรจะฝึกที่ กายเวทนาจิตธรรมฐานกายให้แน่นๆอยู่ที่อุเบกขาให้ประคองเป็นปกติเข้าออกเข้าออกได้เป็นปกติขึ้นก็ได้ลงก็ได้อย่างเงี้ยอันนี้ถือว่ามีประโยชน์สูงสุดนะคะ ให้ฝึกมาตรฐานนี้ให้ได้ก่อนนะคะแล้วเราจะเป็นผู้รู้ ผู้ดูผู้ฟังอย่างมีสติปัญญาและรู้วิเคราะห์นะคะโมทนาสาธุกับทุกท่านนะคะส่งบุญให้ค่ะ